ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือกาแฟไขชะมด ทำจากไขชะมด วัตถุดิบล้ำค่า มีเงินก็ใช่ว่าจะหาซื้อได้ ไขชะมดคืออะไร โอ้โห อยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นหอมมาเลยครับ แล้วทำยังไงถึงจะได้ไขเขามา ไขเขาคืออะไรทำไมไขเขามีค่า ไขเขาอยู่ตรงไหน ถามท่านผู้นี้ดีกว่าครับ เชิญเลยครับมาครับโอ้โห มาครับมาครับนี้ ครับมาครับ สวัสดีครับ คุณอะไรครับอ้าวหันออกเลย คุณอะไรครับ
Santisak Thanomsing ครับ
คุณสันติศักดิ์เราได้ยินแต่กาแฟขี้ชะมดนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ชะมด
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่ขี้เขา
ใช่ครับ
เขาเป็นกาแฟอะไรก่อนฮะอันนี้
กาแฟอาราบิก้า
อาราบิก้าอ้าวทีนี้มาเกี่ยวกับเรื่องไข
ใช่ครับ
มันเป็นไขกระดูกหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นไขมันที่ เขาเป็นสัตว์พิเศษที่เขาจะมีต่อมไขที่ว่าเขาจะ ผลิตออกมา
มันเหมาะสำหรับทำกาแฟใช่ไหมฮะ
มันอร่อย มันอร่อย
เดี๋ยวนี้ขายอันนี้เราหยอดทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะไขอยู่ตรงไหน มันเป็นชะมดอะไรครับชะมดมันมีกี่ชะมดครับคุณ
อันนี้มันเป็นชะมดเช็ด
สันติศักดิ์ มันเหมือนกับชะมดอื่นๆไหมครับ
มันเรียกตามพฤติกรรมของเขาอะครับ
อ๋อ
เขาเป็นชะมดเช็ดเช็ดคือเช็ดไขไว้ตามต้นไม้ตามกิ่งไม้ในป่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นใช่ไหมคุณสันติศักดิ์ทำท่าชะมดเช็ดเลย จริงจริงจริงให้ทำจริงๆทำไมต้องทำยังไงก็ต้องทำไงผมทำเป็นเพื่อน
ก็ต้องอย่างเงี้ย
อย่างนี้แล้วก็
ใช่ป่ะแล้วก็อันนี้สมมติว่าเป็นกิ่งไม้
อ๋อก้นอย่างนี้เหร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 ออย่างนี้เหรออ๋อแล้วเช็ดอย่างนี้
แม่ไม่ต้องเช็ดขนาดนั้นก็ได้ครับคุณปัญญา เพราะวันนี้ครับเราพาน้องชะมดเช็ดตัวเป็นๆมาที่รายการของเรากันเลยทีเดียวนะครับ
ตัวชะมดอื่นๆก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ไหม มด
ก็มันจะแตกต่างกันที่ลายอะครับ
ลายตรงนี้มันยังไงครับ
ใช่ครับคือตอนนี้มันมีชะมดกับอีเห็นนะครับคือถ้าอีเห็นหางจะดำหรือไม่ได้ก็มีปลายสีขาวนิดเดียว
ดูจากตรงไหนเอ่ย อ๋อ อ๋อนี่มันจะเป็นปล้องเลย
ครับถ้าเป็นป้องนี่ก็คือเป็นตระกูลชะมดมันมีชะมดแผงชะมดอะไรหลายอย่างแต่ตัวเนี้ยคือเป็นชะมดเช็ดที่
ชะมด
มีป้องแล้วก็ไม่มีตรงแผงคอ
โอ้แต่พอเป็นชะมดเช็ดนี่ก็ถือว่าผลิตไข่ได้
ครับ ใช่ครับ
ชะมดอื่นไม่ได้แล้วนะ
ครับ
อ้าวตอนนี้มาดูอยู่ตรงไหนแหละก็ต้องอยู่แถวๆก้นเขาเนาะ
อยู่ที่ก้นครับ
ก้นเนาะ
ตรงใต้หางจะเป็นทวารต่ำลงมาก็เป็นอวัยวะเพศเขา
ฮ่าฮ่า
ระหว่าง
โอ้ระหว่างเหรอ
เขาอยู่ใต้ทวาร
ระหว่างนะ
ใช่ครับ จะเป็นต่อมที่ว่าเขาผลิตออกมา
โอ้ โอ้ แล้วเขาเพื่อผลิตมาเพื่ออะไรครับ
สมมติมันแบบในป่าใหญ่เนี่ย
ครับ
มันที่ว่าง
ครับ
การที่ว่าเขาจะเช็คอินเจอกัน
อ๋อ
เขาก็มาป้ายไว้
ตัวผู้ตัวเมียนะ
ใช่ครับ
อ๋อส่งสัญญาณส่งสื่อกลิ่นเนาะ
ใช่ครับประมาณนั้น
เช็คอินเช็คอิน
โอ้ จริงๆแล้วไขชะมดนี่เขาเอาไปทำอะไรไหมครับ
คือถ้าเป็นสมัยโบราณจะไปเข้าเครื่องยา
โอ้
เป็นพวกยาลมยาหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาเป็นของดีเลยใช่ไหมเอาเป็นกว่าจะได้มานี่นะ
ใช่ครับ ครับ
ถือว่ายากแค่ไหน
ยากมากๆครับอยู่ที่อารมณ์เขาถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ไม่เช็ดก็คือถ้าเราไปรบกวนไปอะไรปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแบบว่าไม่ปลอดภัย
หนึ่ง โอ้ แล้วสมมติเกิดเขาอารมณ์ดีเขาเช็ดทีนึงไงมันจะได้แค่ไหน
ก็ประมาณเม็ดถั่วเขียว
ผมทำมือแล้ว เรื่อยๆแล้วไม่ตัวเลี้ยงมันเหลือแค่นี้เองนะเขาถือเป็นสัตว์ประเภทไหนเลี้ยงได้ไหมทุกคน
อันนี้คือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
อุ้ย
ถ้าเลี้ยงต้องมีใบอนุญาต
มีแล้วนะ
ผมมีใบอนุญาต
เพราะความยากในการเลี้ยงดูเจ้าชะมดเช็ดนี่แหละครับที่ทำให้กาแฟไขชะมดถึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆมีเงินนี่ก็ใช่ว่าจะหาได้นะครับแล้วทำไมคุณ Santisak ถึงได้มีแนวคิดเอาไขชะมดมาทำเป็นกาแฟล่ะครับ
คุณ
ครับ
Santisak มาทางกาแฟมาเกี่ยวข้องกันยังไงล่ะ
เรามโน เพราะว่า
มโนเรื่องอะไรบ้างครับ
ชะมดไม่กินกาแฟ
อ้าวซึ่งเป็นจริงหรือไม่จริง
จริงครับชะมด
ชะมดที่เขากิน
จะกินสัตว์เล็กๆแล้วก็ประมาณ 80% อีก 20% คือกินผลไม้
อะไรที่กาแฟขี้ชะมดล่ะ
อันนั้นน่ะคือมโนว่าเป็นกาแฟแก้วแรกที่ว่าเขาอยู่กันเป็นฝูงแล้วสัตว์เล็กๆไม่มีเขาก็ไปกินกาแฟแล้วคนก็ไปเก็บมาแล้วก็มาคั่วแล้วมันอร่อยมันก็น่าจะ อร่อยจากไข่ก็เลยเอาไข่
โอ้ อ๋อตรงนี้ก่อนประเมินก่อน
ครับเอาไข่มา คลุกกับเม็ดกาแฟสดคือพอเราลองไปแล้วเนี่ย
อ่ะ
อันนี้คือเขาจะสาบมาก
โอ
คราวนี้เราก็ต้องใช้เวลาในการหมักเสร็จปุ๊บคลุกแล้วแล้วเราก็ต้องมา
้ คลุกไปแล้ว
ตากแดด
โอ้โห
เพื่อให้ไข่เนี่ยเดินไปทุกเม็ด พอมันเริ่มแห้งเราก็จะต้องมาอบ
อบอีก
เพราะว่าถ้ามีความชื้นลาขึ้นจบเลย
โอ้โหแม่อีก
อย่างน้อยๆต้อง6 เดือน
โอ้โห
6 เดือนกลิ่นของไข่ถึงจะ หาย ยิ่งนานยิ่งดี
โอ้เหรอ สุดท้ายมันกาแฟนี้ได้อะไรจากไข่เขาล่ะคือความเป็นอะไรของไข่เขาเพราะว่ากลิ่นสาบมันหายไปแล้ว
อร่อยไงครับ
คำเดียวสั้นๆแต่แม่รู้เรื่องเลยนะครับอร่อยแบบนี้อธิบายก็คงจะยากเอ้าต้องลองชิมกันแล้วแหละครับ
จุดเด่นเขาคืออะไรออกมาคุณ Santisak ดื่มแล้วมันจะไงรสชาติกลิ่นเขามันยังไง
หอม
ครับหอม ตอนเนี้ยผมอยู่ระหว่างตรงนี้นะไม่ได้อยู่ใกล้กลิ่นมาถึงตรงนี้เลย หอมไหมหอมไหมพวกเราคุณมดมาคุณนิวหอมเลย หอมหอมหอม
ถ้าว่าได้กินกาแฟผมสักวันละแก้ว3 วัน วันที่4จะกินที่อื่นไม่อร่อยแล้ว
ขนาดนั้นเลยนะ
แต่ชอบตรงเด่นเลยคือพอกลืนเข้าไปแล้วอะค่ะ มันยังเหลือความอร่อย
โอ
วนอยู่ในปาก้ เนี่ยแต่กลืน
ใช่
อ๋อเหรอมันเพราะอะไรนะเพราะอะไร
เข้าไปแล้ว
มันเป็นปฏิกิริยาของไข่ชะมดที่เขาไปเปิด
โอ้
ตุ่ม
ตุ่มรับรส
ต่อมรับรส
รับรส
ต่างๆโอ้โอ้
ต่างๆ แล้วตอนนี้มันมี after taste
โอ้
ซึ่งหลังจากที่เราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วลองกลืนน้ำลาย
อ๋อคือน้ำลายอ่ะแล้วไง
หวาน
ใช่ครับ
เหรอ เหรอ
น้ำลายมันจะแตกออกมาหวานเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาลองดูการขายมีกี่แบบกี่อะไรยังบ้างให้เรารู้บ้างครับ
ก็มีตามระยะเวลาครับ
โอ้มีกี่ระยะมีกี่ระยะ
ก็คือถ้า6 เดือน
6 เดือนอันหนึ่ง
กับ
ขั้นต้น6 เดือน
ปีฝาขึ้นไปถึง2 ปี
แล้วในกล่องนี้คืออะไรครับ
กล่องนี้คือน้ำหนัก250 กรัมในนี้ก็มีทั้งเม็ดและผง
อ๋อแล้วจะเลือกเป็นกล่องนี้มัน6 เดือนหรือเป็นปีขึ้น
ปีขึ้นครับ
เอาฝากช่องทางที่ท่านผู้ชมอยากจะติดต่อได้กี่ช่องทางเชิญเลยครับ
ก็ ติดต่อทาง Facebook เหรอครับ
ครับ
ชื่อผมเลย Santisak Thanomsing
คุยได้หมดเลยนะขอบคุณคุณสันติศักดิ์นะขอบพระคุณครับขอบคุณครับ